ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ประเทศไทย กำลังก้าวเข้าสู่ความร่วมมือในระดับภูมิภาคอันยิ่งใหญ่ ช่วงเวลาของ ประชาคมอาเซียน ความร่วมมือที่จะทำให้ชาติอาเซียน กลายเป็นกลุ่มเศรษฐกิจภูมิภาคขนาดใหญ่ ที่มีประชากรรวมกันกว่า 600 ล้านคน มีการบูรณาการด้านเศรษฐกิจไปพร้อมๆกัน เกิดความเป็นปึกแผ่นและสร้างอำนาจต่อรองทางด้านการค้าเศรษฐกิจ ในเวทีการค้าโลกได้อย่างเข้มแข็ง รวมถึงความมั่นคงของภูมิภาคในระดับเศรษฐกิจโลก และองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญในการส่งเสริมให้ประชาคมอาเซียนสามารถดำเนินการไปสู่เป้าหมายได้นั่นคือ การดำเนินงานในสาขาโทรคมนาคมและเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารภายใต้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอาเซียนด้านโทรคมนาคมและเทคโนโลยีสารสนเทศครั้งที่ 10 ได้ประกาศแผนแม่บทเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของอาเซียน โดยมีเป้าหมายสำคัญ 4 ประการคือ ICT เป็นเครื่องมือในการผลักดันความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของอาเซียน อาเซียนเป็นศูนย์กลางด้าน ICT ของโลกแห่งหนึ่ง ประชากรอาเซียนมีคุณภาพที่ดีขึ้น และ ICT มีส่วนช่วยส่งเสริมการเป็นประชาคมอาเซียน กสทช.จึงมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการพัฒนาทั้งกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมของประเทศ เพราะกสทช.มองว่าการที่ประเทศจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนได้อย่างภาคภูมิ มั่นคง ประเทศไทยจะต้องมีโครงสร้างทางด้านการสื่อสารและโทรคมนาคมที่เข้มแข็ง ทันสมัย พร้อมที่จะรองรับและเพิ่มศักยภาพขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ช่วยในการลดช่องว่างในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ทั้งในวันนี้และอนาคต ผ่านการดำเนินงานของกสทช.ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น การก้าวสู่โทรทัศน์ระบบดิจิตอลของประเทศไทย จะเปิดโอกาสการรับข่าวสารของประชาชนได้อย่างหลากหลาย ด้วยช่องรายการที่เพิ่มมากขึ้น และคุณภาพการรับชมทั้งภาพและเสียงที่ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้การรับส่งข้อมูลข่าวสารเกิดประโยชน์ต่อประชาชน ส่วนรวมและสาธารณะอย่างแท้จริง โทรศัพท์เคลื่อนที่ระบบ 3G บนคลื่นความถี่ 2.1 จิกะเฮิรตซ์ จะช่วยให้เกิดการแข่งขันทางธุรกิจโทรคมนาคม อันเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางเศรษฐกิจ ส่งผลให้ประเทศไทยมีความสามารถในการแข่งขันทางด้านต่างๆ และนำไปสู่การให้บริการด้านโทรคมนาคมที่มีคุณภาพมาตรฐานโลก สามารถรองรับความต้องการของประชาชนที่เพิ่มสูงขึ้น รวมถึงประโยชน์ทางด้านการศึกษา Tele-Education และการสาธารณสุข Telehealth ในท้องถิ่นธุรกันดารอันห่างไกล ให้โอกาสกับทุกภาคส่วนในสังคมไทยอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง กสทช.เชื่อมั่นว่า นับจากนี้ไป ประชาคมอาเซียนคือเป้าหมายทางเศรษฐกิจหลักที่สำคัญกับประเทศไทย หากเราสามารถร่วมสร้างประชาคมอาเซียนได้สำเร็จ ประเทศไทยจะได้รับประโยชน์จากการขยายการส่งออก โอกาสทางการค้าและการลงทุนอีกมาก เสริมสร้างโอกาสการลงทุนจากต่างประเทศมายังประเทศสมาชิก เพิ่มอำนาจการต่อรองของอาเซียนในเวทีการค้าโลก และยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนไทยโดยรวมให้ดีขึ้น กสทช.พร้อมแล้วที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการผลักดันโครงสร้างระบบสื่อสารทั้งด้านกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม เพื่อให้พร้อมรองรับก้าวสู่การเป็นประชาคมอาเซียนของประเทศไทย ในปี 2015 อย่างยั่งยืนสืบไป